สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องปากกาเป็นคอลเลคชันส่วนตัวนะครับ ตัวนี้เป็นปากกาทองคำแท้นะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าหุ้มทองแท้นะครับ อยู่นี่เป็นของที่เลิกผลิตแล้วเป็นหายาก ตัวนี้รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 แบบ เอ้ยจะมีอยู่ 2 แบบนะครับหนึ่งก็คือเป็นหัว RB แล้วผมก็จะมีหัวเป็น FP ผมเก็บ spare part ไว้นะ คือระบบมันจะต่างแค่ตัวปลอกข้างในเนี่ยครับ นี่คือของแบรนด์เชฟเฟอร์นะครับ ไส้หมึกตัวนี้เป็นของเยอรมนีนะครับ นะครับเป็นของรุ่นเก่านะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ กลายเป็นของประเทศ China ไปเรียบร้อยนะครับไส้หมึกนะครับ แต่ว่าผมเก็บรุ่นเก่าไว้เยอะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าของดีเราก็ควรเก็บไว้ใช้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว หุ้มทองคำแท้นะครับ ตัวนี้ผมทำให้กับบริษัท วิริยะประกันภัยสมัยก่อนครับ โลโก้อยู่ตรงนี้เลยครับ มองเห็นไหม นี่ตัวนี้ คือสั่งให้ท่านผู้จัดการเลยต่างๆเนี่ยผมจำไม่ได้ละ ตัวนี้คือปากกาทองครับ แต่เป็นทองแบบพุ่ม รุ่นนี้เป็นรุ่น Special Edition นะครับ ของหายากแล้วเลิกผลิตไปนานแล้ว สังเกตนะครับ มีตัวกิบนี่ มีตัวกิบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไส้ตัวนี้ไม่เหมือน เจ้าอื่นนะนี่ไส้แบบนี้เคยเห็นไหมครับ นี่ไส้หมึกหลอดยาวมากเลยนะครับเดี๋ยวตัวนี้เป็นของหายากนะครับเนี่ยสังเกตไหมครับนี่ ตัวนี้เป็นหุ้มทองแล้วทำสวยมากเลยนะครับ เป็นทองพวกนี้ทองผมจำได้ว่า 16 14 หรือ 16K เนี่ยครับ ต้องดูสเปคอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคืออันนี้เป็นของ USA แท้นะครับ เป็นแบรนด์ USA แท้เพิ่งปัจจุบันนี้เลิกผลิตไปเรียบร้อยนะครับ ไปประกอบเป็นที่ประเทศจีนนะครับ เป็นประเทศ China แทนหมดแล้วนะครับ โอเค วันนี้เราคุยเรื่องหมึกซึมนะครับหมึกซึมเราตัวนี้จบไปแล้ว เราคุยเรื่องลูกลื่น ปากกาเนี่ยปกติเนี่ยเวลาทั่วไปใช้จะมีอยู่ สามประเภทเนี่ยหลักๆที่เราใช้ติดกันตอนทำงานทุกวันนะครับ ผมขอขยับกล้องนิดนึง หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอลองขยับกล้องนิดนึง ไม่เป็นไรนะ นี่ขออนุญาตนะครับโอ้ยตกนิดนึง หนึ่งเขาเรียกว่าปากกา daily use ครับ ก็คือปากกา ที่ลูกลื่นครับเป็นเรียก ball pen เนี่ยคือปากกาที่เขียนธรรมดาเนี่ยที่ใช้ติดอกทุกวันเนี่ยติดแนบตรงกระเป๋าเสื้อเวลาทำงานผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือปากกา Parker รุ่น Jotter ครับ รุ่นที่เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสนะสีเป็น orange นะครับ แล้วก็ผมจะสลักตัวนี้เห็นไหมครับว่า ผมทำให้ถวายหลวงพ่อนะครับ เป็นงานมุทิตาจิตนะครับ แล้วผมก็เก็บมาที่เหลือก็แจกให้บรรดาญาติโยมนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Special นะครับ ก็เป็นตัวรุ่น Tower นะครับ ปากกาข้อดีของ Parker นะครับ คือบางเบาแล้วรุ่นเนี่ย ถ้าผมแนะนำให้ไปชมดูนะ ลองไปดู ที่ พิพิธภัณฑ์ของ หลวงปู่หลายๆองค์นะครับ ก็คือจะใช้เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นจอสเตอร์รุ่นกดๆนะครับ ลองดูตั้งแต่ถ้าผมเคยตัดคลิปทำคลิปถ่ายรูปเก็บไว้ แต่ว่าผมไม่ได้เอามาลงนะ ตั้งแต่หลวงปู่ ที่อยู่ที่หลวงปู่สิมนะครับ ที่อยู่เชียงใหม่ท่านก็ใช้องค์นี้นะครับ หลวงปู่ หลายองค์มากเลยครับ นับไม่ถ้วนเลยจริงๆ คือรุ่นนี้ครับ แม้กระทั่งหลวงพ่อคำบอกที่ผมถวายให้ก็คือจะเป็นรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ เป็นรุ่นสแตนเลสล้วนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มีความทนทานสูง body รุ่นใหม่ปัจจุบันเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนนะครับ ซึ่งจะลดราคาลงก็คือ เป็น กึ่งสแตนเลสกึ่งพลาสติกนะครับ จนเหลือรุ่นสุดท้ายก็คือเป็นพลาสติกครับ หัวสแตนเลสหรือแค่หัว ซึ่งความทนทานจะน้อยกว่ารุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ใช้มานานมากแล้วนะครับ ตัวนี้คือตัวเลเซอร์ผมเลเซอร์ทดสอบให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขานะครับ ผมจะบอกให้ฟังว่าปากกาที่เราใช้ daily use อะครับ นี่คือปากกาไส้ปากกาปาร์เกอร์แท้นะครับ แต่นี่เป็นของ Made in France นะครับ France แท้เลยนะครับ ไม่ใช่ China นะครับ ลองดูนิดหนึ่งชาร์จเต็มๆเนี่ย เป็น France แท้เลยนะครับ ซึ่งเป็นของที่ เริ่มจะหายากแล้วล่ะเนี่ย อันนี้ refill นี่ก็ France นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้จะผลิตที่ China กันหมดแล้ว หรือไม่ก็ผลิตที่ฐานผลิตย้ายไปที่อินเดียนะครับ นี่ข้อดีคือเขียนลื่นครับ แล้วก็เล็กเบาสบายพกงานง่ายครับ แล้วก็สมบุกสมบันดีนะครับ ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้นะครับ เพราะเป็นสแตนเลสล้วนนะครับ Daily use ผมใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวหนึ่งคือเรื่องปากกาหมึกซึม หมึกซึมจะมี 2 แบบนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าหมึกซึม RB RB ก็คือใช้หมึกซึมธรรมดา ตัวนี้เป็น RB แกะให้ดูครับ ตัวนี้เป็น RB คือ Rollerball เนี่ยครับ ขนาดเป็นขนาด M ตัวนี้เป็นขนาด M นะครับหัวเป็น M นะครับ ตัวนี้เป็น Made in Germany แท้นะครับ ผมบอกว่าเป็นของหายากไปแล้วนะครับ Made in Germany แท้ เพราะว่าราคาช่วงนี้ราคาไม่ได้ครับ ผลิตใหม่จะเป็น Made in China หมดแล้วนะครับ ตัวนี้หมึก RB นะครับ กับอีกแบบนึงที่เราใช้ประจำอยู่นี่ก็คือ หมึก เขาเรียกว่า FP นะครับ FP จะมีหลายหัว หัวเล็กหัวใหญ่ แต่ว่าตัวนี้เป็นหัวมาตรฐานที่ผมชอบใช้นะครับ ผมมีหลายแท่งนะครับ แต่ว่า ไปหมดแล้วครับ ให้หมดแล้ว <laughs> เหลือแต่แท่งนี้ส่วนตัวที่ผมใช้เพราะว่าผมรักมาก เพราะว่าเวลามันเป็นหัวทองคำแท้นะ เบาเบาสบายแล้วก็พกงานง่าย เวลาเราไปต่างประเทศเนี่ย บางทีเราอ่านหนังสือบนรถบนเครื่องบินหรือบนอะไร ผมก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นทำ ขีดไฮไลท์ เพราะว่าเวลาการ fit cubing ผมจะบอกว่าบางคนที่ชอบเขียนหนังสือชอบอะไรนะ การกดเนี่ยมันนิ่มนวลมากเลยนะครับ ผมบอกมันไม่แข็งอ่ะ คือมันนิ่มเหมือนคล้ายๆ คุณนั่งรถโรลส์รอยอ่ะแบบนั้นดีกว่า ผมใช้คำว่ารถโรลส์รอยดีกว่านะครับ ก็มันจะนิ่มเบา สบาย smooth ไม่กระแทกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยผม ถ้าเป็นหัวรุ่นแบบนี้จะแข็งนิดนึง ก็คือหัวสแตนเลสนะครับ มันจะจิ้ม มันจะลง มันจะเป็นลงเหมือนจะดิบๆอะครับ มันจะดิบๆจริงๆนะครับ ก็ผมจะมีพกตัวนี้ไปเสมอกับตัวนี้นะครับ เป็นตัว standard ที่ผมใช้มาประจำนะครับ ก็คือเป็นตัวหัว FP ครับ FP มันจะนุ่มนวลครับ เป็นสแตนเลสนะ แต่เป็นสแตนเลสแบบนุ่มนวลครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากให้ไปลองเข้า shop ดูว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Made in France แท้นะครับ สามารถสั่งทำโลโก้ได้นะครับ ก็คลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกท่านที่รับชมนะครับ เรื่องปากกาคอลเลคชันส่วนตัวที่เราจำเป็นต้องที่เราใช้กันอยู่ ส่วนถามว่าปากกาพลาสติกผมก็มีหรือเปล่า ผมบอกผมมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี นี่ต่อท้ายกัน ตัวนี้เป็นยี่ห้อของ อินเดียของ เยอรมนีนะครับ ผลิตที่อินเดียครับฮัสซัสเนี่ยครับ ผมจะ เป็นคนที่ส่งรูปไปอินเดียนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปอินเดียเลยโอ้ยี่ห้อนี้เขียนดีนะครับ เมืองไทยไม่มีนะครับ ผมบอกเมืองไทยไม่มียี่ห้อนี้นะครับ เขียนดีเราใช้จนหมึกนะครับ จนเลี่ยมเลยนะครับ เยอรมนีเทคโนโลยีครับ แต่ผลิตที่อินเดียนะครับ ตัวนี้ เป็นของไม่มีนะครับ ก็คลิปนี้ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ